ใกล้เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงทุกที นะครับการซื้องูเห่างูเขียวงูจงอางงูอะไรก็แล้วแต่ นะฮะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น และเราได้เห็นวิถีพฤติกรรมนะฮะของนักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆมากขึ้น ปัญหาของประเทศไม่ใช่ปัญหาของประชาชนฮะแต่กลับกลายเป็นปัญหาของนักการเมืองฮะไม่ถึง หนึ่งพัน คนที่สร้างปัญหาให้กับประเทศนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเกี่ยวข้องเรื่องของความวุ่นวาย ภายในรัฐบาลทั้งส้มทั้งแดงนะครับแล้วก็ทางฝั่งน้ำเงิน ที่กำลังซัดกันอย่างนัวเนียนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะก็มีการซื้อ งูเห่าเพื่อป้องกันการยุบสภา
วันนี้ดิฉันได้รับเชิญจาก กรรมาธิการมาชี้แจง แล้วเรื่องที่ดิฉันจะชี้แจงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จริงๆแล้วดิฉันคิดว่าจะไปชี้แจงในศาล แต่ในวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันใกล้ความจริงเข้าไปแล้ว ดิฉันจึงจะมาเรียนสื่อมวลชนถึงกระบวนการของบางพรรค บางคนที่กระทำอุกอาจในการเลือกตั้งสวในครั้งนี้ ดิฉันได้มาที่สภาผู้แทนราษฎรก่อนวันเลือกตั้งนะคะ ดิฉันได้เจอหัวหน้าพรรค พรรคหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนก็รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้ แล้วหัวหน้าพรรคพรรคนั้น ก็ได้พูดคุยกับดิฉัน รวมถึงมีอดีตรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งว่าถามดิฉันว่าสสแมวมาทำไม ดิฉันก็บอกว่าดิฉันเป็นผู้สมัครสว อ่าดิฉันก็มาพบผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีน้องมีพี่เขาลงสว เพื่อจะขอความเมตตาขอคะแนน ก็แค่นั้นแหละ เขาพูดว่า ทำไมมาขอคะแนนทีละคะแนนเขามีเป็นพัน แล้วอยู่ๆก็มีหัวหน้าพรรคก็เดินมา รัฐมนตรีช่วยก็พาดิฉัน ไปสวัสดีแนะนำ แล้วเขาก็ทราบว่าดิฉันจะสมัครสวนะคะ ท่านก็เลยให้ดิฉันนั้น แลกไลน์กับเลขา แล้วให้โทรไปหา ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นคนสำคัญในการที่ทำโพยทุกโพย ดิฉันก็โทรไปหา เขาก็บอกว่า หัวหน้าได้บอกแล้ว ถามว่า พี่อยู่กลุ่มไหน พี่ก็บอกว่าพี่อยู่กลุ่มสิบสี่ เขาก็บอกว่ากลุ่มสิบสี่เต็มแล้ว สวสิบคนเต็มแล้ว ยังไม่เลือกตั้งเลยมันเต็มได้ยังไงแสดงว่าคุณเป็นคนจัดโผจบแล้วใช่ไหม เราก็เลยถามว่าอ้าว เต็มแล้วเหรอ เขาก็ถามพี่ว่าพี่จะเป็นสวตัวจริงหรือจะเป็น voter เราก็เลยตอบว่า เราเป็นสสมาสามสี่สมัย เรามีศักดิ์ศรีเราไม่เป็นหรอก voter เต็มแล้วก็เรื่องของคุณ เขาก็เลยพูดคำหนึ่งว่าพี่รู้ไหมสวคนหนึ่งใช้ voter สี่ร้อยคนในวันนั้นพี่ก็ยังไม่เข้าใจ เพราะวันก่อนที่จะเลือกตั้งแต่ในวันนี้พี่เข้าใจแล้วค่ะ ว่า voter คนสี่ร้อยคนกับสวหนึ่งคนซึ่งเขามีทั้ง เอ่อเป็นหมื่นๆที่จะเหลือระดับอำเภอระดับจังหวัด ระดับ voter สี่ร้อยให้เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ได้มองเห็น ในการเลือกสว ไม่ว่า ดี เอส ไอ ที่จะชี้แจงไม่ว่าหลายฝ่ายชี้แจงมันตรงกับที่เขาพูด และในวันนี้สิ่งที่ดิฉันพูดเป็นความจริงพอได้คุยจริงๆได้เจอหัวหน้าพรรคเขาจริงๆแล้วไม่ใช่พูดลอยๆในที่ประชุมดิฉันจะถามเขาค่ะ ว่าจำได้ไหมคุณพูดอะไรกับดิฉัน ถ้าเขาโกหก ดิฉันจะบอกว่าคนที่โกหกได้เนี่ย ย่อมจะทำความชั่วกว่าการโกหกได้ แล้วสิ่งที่ดิฉันกล้าพูดเพราะว่า ในโทรศัพท์ของดิฉัน มันมีเสียงเขาด้วย มันมีรูปของหัวหน้าพรรคบางพรรค เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันอยากจะเอาไปชี้แจงที่ศาล พอดิฉันได้ไปชี้แจงกกต.แล้วก็อัยการรวมถึง ดี เอส ไอ ในโทรศัพท์ของดิฉันนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ สแกนออกมาชัดเจนแล้วค่ะ ว่าสิ่งที่ดิฉันพูดเป็นความจริงแล้วก็มีวันเวลาสถานที่มีเสียงด้วยนะคะแล้วก็มีไลน์ ไปหา คนบางคนนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพรรคการเมืองด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันแสดงให้เห็นว่า คนบางคนบางพรรค เป็นคนกำหนดเกมตั้งแต่แรกก่อนวันเลือกตั้งเขายังสามารถพูดได้ว่า กลุ่มนั้นกลุ่มนี้เต็มสวสิบคนแต่บางคนไม่เต็มนะคะบาง บางกลุ่มไม่เต็มเขาเอาแค่เจ็ดคนก็มีเพราะฉะนั้นมันก็ตรงกันที่ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบคนน่ะที่เขาต้องการสวนะคะ ดังนั้นดิฉันจึงเรียนสื่อมวลชนนะคะมาช่วยกันค่ะ ช่วยให้กระบวนการนี้ให้ ประชาชนได้เห็นว่ามันสกปรกแค่ไหนเพียงไร
ถามจริงถามก็ถามคนในพรรคเยอะเหมือนกันนะคะว่างงเหมือนกันว่า ว่าทำไมถึงจะยุบสภาเขาจะยุบจะยุบเพราะอะไรนะคะ ภูมิภูมิใจไทยจะคว่ำร่าง
สวครับแล้วก็เกิดความไม่พอใจก็เลยสั่งยุบคืน
อืม ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะคะจริงๆการการทำพรบเรื่องงบประมาณมันก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้ว นะคะของของพรรคร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ไม่ได้มีในเรื่องของการจะยุบสภาเลยท่านอนุทินผ่าตาอยู่นะคะ ไม่ไม่ไม่มีเรื่องนี้เลยค่ะท่านก็บอกว่าขอลาอีกกี่วันนะสองวันสามวันมั้ง
ได้มีการสอบถามไหมคะว่าทำไมข่าวที่ออกมาว่าภูมิใจไทยที่จะคว่ำร่างค่ะ
อืม มันสอบถามจากท่านรองเหรอคะ ไม่มีค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะคะมีแต่อวยพรท่านหายเร็วๆไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้เลยแล้วก็คิดว่าจริงๆก็ จริงก็ช่วยกันคิดก็ได้นะคะว่าทำไมถึงต้องมีข่าวแบบนี้ปล่อยออกมามันเพื่ออะไร
รัฐบาลยังแน่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไร
ท่านนายกมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเกินมือท่านนายกไหมกับผู้นำจิตวิญญาณสองคนกำลังสู้รบกันอยู่
ผู้นำจิตวิญญาณสองคนกำลังสู้รบกันอยู่คือใครนะคะ คุณทักษิณกับคุณเนวิน
สงครามที่เกิดขึ้นที่มีคนไปโยงเป็นเหมือนสงครามตัวแทนเนี่ยค่ะ ท่านนายกมองไหมมันเกินมือท่านนายกแล้วที่จะเคลียร์ปัญหานี้เลยทำให้เกิดข่าวนี้ตลอดเวลา
อ๋อ <laughs> อะไรนะสื่อใช่ไหมอ๋อสื่อชอบโยงใช่ไหมคะโยงนู่นโยงนี่โยงนั่นนะโยงกันนี่บางทียังงงเลยว่าบางเรื่องมันเกี่ยวข้องกันจริงเหรอนะคะ แต่ไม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 ่มีอะไรค่ะของทั้งสองท่านนี่ จริงๆคิดว่านอกรอบจริงๆแล้วคุยกันได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า เอ่ออย่างเรื่องปัญหาของทางรัฐบาลเองเนี่ยเรามีมีมีหน้าที่ที่จะรักษาให้เสถียรภาพมันยังอยู่นะคะถามว่า เกินมือไหมเหรอคะเมื่อกี้ทวนคำถามให้เนาะเกินมือไหมที่ที่ที่ตัวดิฉันเองชอบไปเกี่ยวข้องมันจะเกินมือได้ยังไงอะคะ ในเมื่อดิฉันเป็นนายกอยู่มันจะเกินมือได้ยังไงอะ
แสดงว่าท่านนายกมั่นใจใช่ไหมคะว่าจะคุมเสถียรภาพรัฐบาลได้
คืออ๋อเสถียรภาพของรัฐบาลต้องมั่นใจอยู่แล้วนะคะต้องคุมให้ได้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแบบว่า ผู้นำจิตวิญญาณหรืออะไรสักอย่างมันอะไรขึ้นเนี่ยมันมัน มันก็คงต้องเกิดขึ้นนอก นอกนอกรอบนอกระบบไปแต่ถ้ามันอยู่ในระบบอยู่ใน การจัดตั้งรัฐบาลนะคะ มันก็คงคงเกิดขึ้นไม่ได้เพราะทั้งสองท่านก็ไม่ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลถูกไหมคะ
พรรคร่วมไหนดื้อท่านนายกจะจัดการยังไง
อะไรนะ
พรรคร่วมรัฐบาลถ้าพรรคไหนดื้อจะจัดการยังไงคะ
ถ้าพรรคไหนดื้อ พูดเหมือนพูดเหมือนเป็นแบบเป็นลูกไม่ใช่นะคะก็จริงๆทุกอย่างบอกแล้วว่าการมีพรรคร่วมหลายๆพรรคเนี่ยมันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะในพรรคยังคิดไม่ตรงกันเลยนะคะบางเรื่องแต่ต้องหาข้อสรุปจนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ติดขัดหรือว่าต้องต้องต้องช่วยกันเนี่ยก็ต้องคุยกันเท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าจริงๆพอมาถึงเรื่องใหญ่ปุ๊บเนี่ย เอ่อพรรคร่วมก็ก็โทรหาอยู่แล้วนะคะก็คุยกันนอกรอบก่อน
ทำไมทุกครั้งที่มีประเด็นสำคัญพิจารณากฎหมายสำคัญตั้งแต่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Entertainment Complex มาจนถึงเรื่องงบทุกครั้งจะต้องเป็นประเด็นเพื่อไทยภูมิใจไทยตลอดเลย
นั่นสิ ก็สื่อมวลชนช่วยช่วยตอบให้หน่อยสื่อมวลชนช่วยตอบให้หน่อยทำไมเป็นข่าวทุกทีเลยเป็นเพราะสื่อหรือเปล่านะ
คือเราต้องเคารพ ศาลเนี่ยนะฮะแล้วก็ ไม่ขอไป พูดในรายละเอียดและโดยส่วนตัวก็ยัง ยังไม่ได้เห็นเรื่อง ว่าว่ามาจากประเด็นอะไร เพียงแต่ใน อ่านตามไลน์ อ้างว่ามีการร้องเพิ่ม ใน วันที่สิบสามใช่ไหมแล้ววันที่สิบสี่วันนี้ อะไรยังไม่ได้เห็นคำร้องนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเราต้องเคารพ ศาลรัฐธรรมนูญ <laughs> ก็ถือว่า ส่วนตัวมองในทางที่บวก จะ ทำให้ทุกคนมีความสบายใจด้วยเพราะที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ไป ไป ซึ่งหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนเราไม่ได้เข้าไปอยู่แล้วแล้วก็จริงๆอันนี้ก็เป็นการ ถ้าเราการเคารพศาลเนี่ยมันเป็นการสร้างความเข้มแข็งของหลักนิติธรรม แล้วก็เรื่องต่างๆจะได้ไปสู่การตรวจพิสูจน์ในเรื่องนี้ครับ
ในเนื้อหาจะมีการระบุทำนองว่ามีเหตุมีข้อควรสงสัยใช้อำนาจครอบงำและแทรกแซงกกตในการตรวจสอบการเลือกสว
อันนั้นยังไม่ได้เห็นรายละเอียดนะครับแล้วก็โดยโดยหลักแล้วถ้าเรื่องพวกนี้มาก็ต้อง เขาคงจะให้ให้เราทำหนังสือชี้แจงศาลนะ มันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะฮะสำหรับส่วนส่วนตัวมองเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า จะทำให้ทุกฝ่ายสบายใจแล้วก็ ทางกรมสอบสวน คือตัวผมกับกกตเนี่ยก็ไม่เคยคุยกันสักครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ ในส่วนของกรมสอบสวนเขาก็ทำงานตามปกติก็การที่ศาลสั่งอย่างนี้ผมมองเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนให้ความเคารพแล้วก็เป็นการสร้างความเข้มแข็งของหลักนิติธรรมคือการตรวจสอบความโปร่งใสเป็นเรื่องที่ดี
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง หยุดปฏิบัติหน้าที่ กำกับ ดูแลกรม สอบสวนคดีพิเศษ ทำให้หลายฝ่ายคิดว่าคดีนี้จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร ส่วนตัวเชื่อว่า ดี เอส ไอ ยังเดินหน้าต่อ เพราะ ดี เอส ไอ เป็นหน่วยงานของรัฐเป็นกลไกทางระบบราชการ เมื่อรัฐมนตรีทวีไม่ได้กำกับดูแลก็มีรัฐมนตรีคนอื่นมากำกับดูแล เพราะฉะนั้น ดี เอส ไอ ก็เดินเครื่องเต็มที่ คงจะทำความจริงให้ปรากฏ ซึ่งสังคมคาดหวัง ว่าคดีวัวสว จะต้องทำให้สะเด็ดน้ำ ดี เอส ไอ ไม่ควรถอยคันเร่ง เดินหน้าต่อไปจับมือกับ กกต.ซึ่งก่อนหน้านี้สังคมก็ สิ้นหวังกับกกต.ในการ จัดการเลือกสว แต่ว่าเมื่อมี ดี เอส ไอ เข้ามาร่วมด้วย ก็เชื่อว่า ดี เอส ไอ สามารถที่จะหาพยานหลักฐาน มา ยืนยัน มาเอาผิด กับคนที่ ฮั้วสวได้ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจกับคนทำหน้าที่ ดี เอส ไอ กกต.ก็เดินหน้าต่อไปทำหน้าที่ตามบทบาทตามกฎหมาย สวสายสีน้ำเงิน ที่ถูกกล่าวหาก็หาพยานหลักฐานมาแก้ต่าง ถ้าต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่ เคารพ หน้าที่ซึ่งกันและกัน ก็จะไม่เป็นปัญหา ทุกอย่างจะยุติด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายครับ
เริ่มต้นในส่วนของ แดง กับทางฝั่งน้ำเงินก่อนนะครับเพื่อไทยกับภูมิใจไทยตอนนี้ก็คงเห็นเชิงประจักษ์กันชัดเจน หลังจากที่ทวีสอดส่อง นะครับถูกศาล รัฐธรรมนูญนะครับชี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการกำกับดูแล ดี เอส ไอ ให้คงกำกับดูแล นะครับ ทางกรมคุกนะหรือกรมราชทัณฑ์ต่อไปในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับทวีสอดส่องก็บอกว่าก็เตรียมจะ เขียน คำโต้แย้ง ศาลรัฐธรรมนูญ ว่าตัวเองมิได้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ในขณะที่เรืองไกร ก็ ทำเรื่องไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ให้มีการเอาผิด ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ทวีสอดส่อง นะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะเรื่องของสว ฝั่งน้ำเงินหรือฝั่งของภูมิใจไทย ซึ่งปรากฏว่าเป็นเสียงข้างมากในวุฒิสภาหรือสภาสูง สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือมีการไปร้องเรียนนะครับ ที่ ศาลรัฐธรรมนูญแต่ศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องนะครับเพราะว่าไม่เข้าองค์ประกอบและไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องนะครับประการต่อไปก็คือว่ามีการไป แจ้งความร้องทุกข์ ที่ ดี เอส ไอ นะฮะที่โรงพัก แล้วก็ไปร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะในส่วนของสวพรรคส้มนะแต่ก็พรรคแดงก็รวมกันไปร้อง นะครับผลที่ออกมาก็คือ เรื่องกรณีการทุจริต การเลือกตั้งสว สิ่งที่ตามมานะครับ ก็ มีการดำเนินการ นะครับ ในการที่จะ ออกหมายเรียก แจ้งข้อกล่าวหาบุคคลที่เกี่ยวข้องชุดแรกห้าสิบแปดคน แล้วก็มีรายงานว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มอีกค่อนเลยนะฮะไม่ใช่ครึ่งนะค่อน วุฒิสภานะครับชุดปัจจุบัน นะฮะซึ่งตอนนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือกระแส การซื้อสสนะครับเพราะ ในฝั่งของภูมิใจไทยก็มีข่าวมีกระแสข่าวถึงแม้ว่าจะเกิดการปฏิเสธ นะครับว่าจะมีการคว่ำ งบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อตอบโต้ ในส่วนของ พรรคเพื่อไทยโดยนายใหญ่คือเดี๋ยวฝั่งทักษิณนะฮะตอบโต้กันไปมาแบบนี้ นะครับ ทำให้สิ่งที่ตามมาก็คือมีการซื้องูเห่า เพิ่มมากขึ้นก็มีข่าวลือกันสารพัดนะว่าซื้อกันห้าสิบล้านบ้างรถตู้บ้าง นะฮะแล้วก็มีรายเดือนนะ สองแสนห้าหมื่น บ้างก็เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้นซึ่งไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงว่าใครเป็นคนซื้อ ในขณะที่ธรรมนัสก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่มียุคนี้ไม่ต้องพูดแล้วนะครับไม่ต้องพูดแล้ว เรื่องของการซื้อสสไม่ควรพูดนะในขณะที่คนของพรรค ประชาชนนะฮะ นอกจากจะไปหนึ่งคนแล้วนะฮะก็มีรายงานว่าจะไปอีกหลายคนอยู่ ในขณะที่พรรคลุงป้อม ก็เริ่มละสามละสาย นะฮะอุตมะก็ไปละนะอุตมะก็บอกจะไปทำธุรกิจ ในขณะเดียวกันผมรับรายงานว่า จะมีคนในพรรคลุงป้อมโดยเฉพาะคราวนี้ก็มือขวาลุงป้อมอีกเหมือนกัน กำลังจะยกขโยงสสไปอย่างน้อยอีกหกคน นะครับเผลอเผลอเนี่ยจะไปเป็นสิบคนเลยหรือเผลอหมดพรรคเลยก็ได้นะครับซึ่งสถานการณ์จนถึงขณะนี้ พลเอกประวิตรยังคงไม่สามารถคุมสถานการณ์อะไรได้ในพรรค ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเรื่องของงูเห่า นะฮะต้นเหตุก็มาจากกระแสข่าวลือนะครับที่เกิดขึ้น นะฮะ ว่า จะมีการตอบโต้ด้วยการ ยุบสภาด้วยการไม่โหวต นะครับเรื่องงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งนายกก็ต้องลาออกหรือก็ยุบสภา จึงเป็นที่มาของการ กว้านซื้อสสนะครับจากฝ่าย ค้านนะไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ นะซึ่งเจ๊หน่อยก็เรียบร้อยนะครับพรรคเจ๊หน่อยก็โดนด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ในฝั่งของ พรรคส้มหรือพรรคประชาชนก็โดนเช่นกัน นะต้นเหตุมาจากอะไรการสู้กัน ว่าง่ายๆระหว่างเนวินนะพรรคน้ำเงิน กับทักษิณนะพรรคแดงที่กำลังซัดกัน นะการเมืองปัจจุบันก็มีอยู่สามฝ่ายนะ พรรคน้ำเงินก็เป็นของเนวินนะพรรคแดง ก็เป็นของทักษิณ พรรคส้มก็เป็นของธนาธรนะฮะก็มีคนอยู่สามคนเนี่ย ที่เอาพรรคการเมืองมาเป็นเครื่องมือพรรคการเมืองก็คือเป็นนิติบุคคลนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองโดยตรง ไม่สามารถทำธุรกิจได้นะครับขณะเดียวกันการเลือกตั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นสส สว นะครับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจเทศบาลตำบลเทศบาลอำเภอเทศบาลนคร ทุจริตกันอย่างดาษดื่น มีบางแห่ง นะครับ ไม่สามารถที่จะนับคะแนนได้เพราะคะแนนนับมาแล้ว บัตรหายฮะ ผิดหีบไม่ได้ปิดหีบไม่ลงตัว นะครับ มีเหตุ ทะเลาะวิวาททำร้ายเจ้าหน้าที่ นะฮะใช้วาทกรรมรู้ไหมกูเป็นใครนะฮะเกิดขึ้น การเมืองประเทศไทยตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะกำลังเละ ตามความคาดหมาย นะครับทุกอย่างหลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมาคุณส่วนเห็นไหมฮะกำลังเละ นะฮะ แดง กับฝั่งน้ำเงิน ซัดกันนัวเนียตุ๊บตับตุ๊บตับ นะฮะ ป้องกัน การยุบสภาด้วยการไปซื้องูเห่า มาอยู่พรรคของตัวเองจะซื้อจะยื้อจะภูมิใจอ่ะพยายามจะเอาเข้ามาให้ได้ นะครับการเมืองของประเทศไทยตอนนี้กำลังเน่าเฟะ นักวิเคราะห์ต่างๆก็กำลังเรียกร้องว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย นะจะต้องมีการสังคายนากันใหม่นะจะต้องจัดการนักการเมืองพรรคการเมืองให้มากขึ้น สำหรับผมเนี่ยไม่เหนือความคาดหมายทุกอย่างเป็นไปตามคาดหมายทุกประการ นะครับมาจนถึงวันนี้นะเรียนหุ้นส่วนเป็นไปตามคาดหมายทุกประการ และก็ใกล้เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงทุกที นะครับการซื้องูเห่างูเขียวงูจงอางงูอะไรก็แล้วแต่ นะฮะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น และเราได้เห็นวิถีพฤติกรรมนะฮะของนักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆมากขึ้น ปัญหาของประเทศไม่ใช่ปัญหาของประชาชนฮะแต่กลับกลายเป็นปัญหาของนักการเมืองฮะไม่ถึง หนึ่งพัน คนที่สร้างปัญหาให้กับประเทศนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพบูชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไหว้ มากราบมากอดขอ พร
น้ำอบไทยในขันใบน้อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา
เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอย เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย
ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย
เราคือคนไทย